อะไรวะ
ฮันเน่แอบกินนะเนี่ย พี่น้องมัดเมโลจะกลับได้เมื่อก่อนมาอยู่ด้วยกันแล้วเหรอพี่ชาย
เฮ้ยกูว่ามือมีมึงมีมึงคนเดียวปะเนี่ยในเนี้ยไอ้เคสอะ
เออ
พออยู่ก็อยู่กันเยอะ
ผมแดงคนผมแดงเคลียร์หน่อย
อ่าโกดโกดเคลียร์ดิโกด
อ๋อห้าสิบโลมาอีกแล้วเนี่ย
อะไรวะ
ไม่มึงรู้
ห้าสิบโลมันชาร์จสองคันเลยเอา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 
ไม่ใช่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 
เออใช่ปะเนี่ยใช่ปะเนี่ย
ไม่มีแล้วไม่มีหลุดมาแล้ว
หลอนหัวให้หมดแล้ว
ไม่มีนะไม่มีนะ
เห็นอะไรที่เป็นรถโลใช่พี่บอพี่บอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็หมดโปรแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหมดโปรเมื่อไหร่ไอสัตว์หมดโปรเมื่อไหร่เดี๋ยวหมดโปรเมื่อไหร่เนี่ยฮะ
แล้วนี่หมดไปแล้วนี่
หมดแล้วใช่ปะ
หมดหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
โอเคหมดโปรแล้วนะ
แล้วหมดแล้ว
โอเคโอเค
แต่ตอนนี้น่าจะเพาะเชื้ออยู่
เออกำลังแพร่กระจายเหรอ
พอเชื้อพอเชื้อ
พอเห็นเนี่ยพอเห็นเขาทำเป็นตัวอย่างก็เอ้ยให้กูน่าทำ
เอาแม่งดีกว่าวะเอ้ยสร้างช่องก่อนสร้างช่องก่อนสร้างเมลสร้างเมลสมัครเมลใหม่สร้างช่องก่อน
ไม่มึงเออกูไม่รับผิดชอบเนี่ยน้องมึงรู้ปะเนี่ย
อันนี้เมื่อกี้กูเพิ่งกดปล้นหมื่นนะตอนบอกว่ามีเงินแปดหมื่นอ่ะอันนี้เวลาปล้นเหลือสิบนาทีละ
ใครเป็นแย่งสาวกันเนี่ย
บอกมันโดนแย่งสาวผมแดง
ตีหนึ่งไอ้เราปกตินะ
อ๋อ
เนี่ยดิดมาเนี่ย
พี่ดิดพี่ดิดรับเฟรมไหมพี่ดิด พี่ให้เท่าไหร่มันก็ไม่รู้ราคาไอ้คนซื้อ
พี่แจ็คว่าเท่าไหร่ดีพี่แจ็ค
พี่ว่าห้าสิบขึ้นอ่ะ
ห้าสิบ น้องถืออยู่ยี่แปดพอจะมีให้ยืมก่อนไหม
พี่มียี่สิบ
ที่กูมียี่แปด
ยี่แปดมึงไปหาขายรถ
ไปดิไปดิไอ้ไอ้ไข่อยู่ไหนไอ้ไข่
ผ่อนได้ไหมที่เหลือ
สวยนะจริงให้มันไปขึ้น
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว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 ให้คุยเดี๋ยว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 อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนละ ไอ้หวังไอ้หวัง ไอ้หวังหวังหวังเอาพี่ดีไปคุยตรงนู้นหน่อย เรียกมันมาด้วย
ไหนไหน
ไกลๆอ่ะคุยไกลๆอ่ะไกลๆเลยอ่ะดิวลับอ่ะดิวลับอ่ะดิวลับอ่ะไกลๆเลยอ่ะไอ้หวังไอ้หวังพาพี่ดิแกไปคุย
มาเข้าเข้ามาวันแรกมีเงินในบัญชีห้าสิบล้านกูจะบ้า เฮีย
คิดลงหัวแล้วพี่คิดลงหัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเดี๋ยวก็เช็คไปเจออ้าวเฮียทำไมเงินมันเยอะจังวะ
กูบอกเลยนะมีดไม้ปากดำอ่ะมีดไม้ปากดำมีหมด
มีลงอ่ะมีลงอ่ะมีลงหัวออกมา
งงอ่ะงงอ่ะ
เออชาร์จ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 
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ชาร์จชาร์จ ไอ้เหี้ยเอาแต่พวกกูเนี่ยคนอื่นมึงไม่ไปทำบ้างวะ
เออ
ไอ้เหี้ยเอาแต่กูเนี่ย
ไม่ได้ออกกล้องหรืออะไร
อ๋อ เดี๋ยวแม่งโดนปปเอ้ยปปงตรวจสอบอีกเนาะไอ้เหี้ยมีเงินห้าสิบล้านในบัญชีไอ้สัตว์ ห่วย ไปนั่งฟอกเงินให้ใครเขาอีกเนาะ โธ่ แล้วแล้วประวัติบัญชีคือไม่มีคนโอนเข้าโอนออกอะมีเงินสดแล้วก็ไปฝาก
เดวันอะเดวัน เงินเซิร์ฟแจกอะเงินเซิร์ฟแจกห้าพัน
ไอ้เหี้ยเฮ้ยยังไงเนี่ยไอ้เฟิร์กเนี่ยกูว่ายาวแล้วเนี่ย
วนนานนะพี่
ยาวแล้วนะเฟิร์กคือยาวแล้วใช่ป่ะอันนี้
หน้ากับคิงไซก็คุณเฟิร์กกันแหละครับ หลับเป็นตาย
เฮ้ยโทรสิบ
ยังไงเนี่ยไอ้ข้างล่างนี่จะเอ๋อนะไอ้ข้างล่าง
ยังสี่สองพี่สี่สองเขาขอสิบนาที แต่เสียงเขาโคตรเมาเลยนะพี่
ฮะ
ไม่ไม่รู้ว่าเสียงเมาหรือเสียงร้องไห้น่าจะเสียงเมาเมาแหละ
เอา
เสียงคนเมาอ่ะ
ลูกมึงไปไหนเนี่ยโทรนี่ไม่เห็นลูกมึงเลย
ไม่ผมบอกว่า
โดนเช็ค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 
ได้
อ้าวคือมึงจะเอาคืนว่างั้น ใช่ไหมมึงจะเอาคืนเหรอ
ไม่พี่ผมไม่เอาคืนทำไมผมไม่ใช่คนเอาคืน
เอ้ยมันขอสุกร์เสาร์นี่กล้วยเฟิร์กไม่ได้หลับนะผมจะไปร้านเหล้าเนี่ย
เออแล้ววันนี้เขาบอกว่าจะไปอันนั้นด้วย
ทองหล่อ
เออนั่นแหละ ยังไงเนี่ย
เฮ้ยกูยืน
โทรไม่รับนะปกติโทรรับตลอด
วันวันนี้เรายืนรอคนนานมากเลยนะหลายชั่วโมงจัดเลยนะ
รอทุกอย่างอ่ะรอหลายอย่าง
รอไอ้เฟิร์กเออใช่เออรอยับจัดเลยตอนนี้ เออมาแล้วมาแล้วมาอ๋อ ชาร์จชาร์จชาร์จ
เบรกหน่อยเบรกหน่อยเบรกหน่อย
ชาร์จชาร์จชาร์จ เป้งโบลิ่งเมื่อกี้มันเล่นโบลิ่งสไตล์อ่ะ หนุ่มยังไงเนี่ยหนุ่ม สี่สองใช่ไหมโทนี่
ใช่พี่
ไอ้เฮียนี่จะเอ๋อก่อนไหมเนี่ย
ชุบมันก่อนก็ได้นะ
ไม่ต้องชุบหรอกปล่อยแม่งเอ๋อเถอะ เพราะมันไม่ไม่มีหลักฐานว่าใครทำ แต่มันก็อาจจะไปนั่งแคป
นี่ไงมาแล้วว่าแปดดำ
ชาร์จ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 เป้
มาแล้ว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 
ใช่ปะใช่น่าใช่ละ
ใช่ใช่
ใช่ละใช่ละใช่ละ
มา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 กันหนุ่มด้วยว่ะเยสมากันหนุ่มมูลเลตอ่ะ
ไอ้วิลลี่คุยอะไรแบบ
ดิวไหมดิวลงไหมลงตัวปะ
ลงลง
โอเคโอเคสวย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 
สวย ขาด ขาดอะไรน้องเห็นอ่ะ
มึงให้เอาเขาศพเอาเพื่อนไปดิเอาศพเพื่อนไปดิมึงให้เอาศพไปเพื่อน
ไม่ขาดเท่าไหร่น้อง
ขาดที่ขาดยี่สิบเอ็มอ่ะ
ไม่ไม่มาถึงขาดอะไรชิ้นไหน
ตีเลยอันนี้ก็ตีเลย
ฮะครบแล้วเหรอ
กับตีไกลกับกับ
อ๋อนึกว่าได้ปืน
มีครบอย่างละอันก็ลุ้นเอา
ก็ได้ปืนเลยดิ
ถ้าใช่ถ้าติดอ่ะได้เลย
พี่ขอเตียนหนึ่งได้ไหม
ได้ไม่มีปัญหา
ไหวพี่อยากรู้ดวงพี่ เป็นดีตอนไหนบอกนะ พอแล้วขอเคลียร์นี้เสร็จก่อนนะ
ไม่เขามีอะไรกัน
เคลียร์นี้เสร็จค่อยไปตีกันก็ได้พี่ว่า
คิง คิงไซส์ คิงไซส์คิงไซส์ทำไมถึงไม่มาหาครับเวลาที่โพสต์ไปไม่เห็นเหรอหรือว่าอะไรครับ
เอ่อไม่เห็นครับ
อ๋อไม่เห็นไม่เห็นไม่เพราะไม่อยู่ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่พอดีเล่น Warzone อยู่กับเจ๊ไงแล้วก็
อืม
ภาพไม่ไหวก็คิดว่าพูดเล่นพูดจริงอะไรไม่รู้ไงว่าเล่นจริงไม่จริง
อืม คือ คิงไซส์นี่อยากเลี่ยงอยากเลี่ยงจากพวกผมไหม
เรื่องคืออะไรครับ
อยากตีพวกผมไหม อยากโดนพวกผมตีไหม
นี่อยากตีอันนี้ story เหรอ
อืมไม่ ถามเนี่ยครับถามตรงๆเนี่ย ไม่อยากโดนผมตีไหม ในฐานะที่เราเคยอยู่ด้วยกันผมให้เกียรติแล้วกัน ผมให้เลือก
ตอนนี้ยังครับแต่ขอเวลาสักสามวันได้ไหม
สามวันสามวันสามวันจะไม่โดน ยู เอฟ ก่อนเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับขอสามวัน
อยากอยากเอา
ไม่รู้จะโดนอะไรก่อน
เอาเอางี้ไปเอา ยู เอฟ ก่อนไหม
แล้วแต่เลยเพราะว่า พี่ก็ไม่รู้ไงว่าแจ็คจะมาเล่นด้วยไง
อืม เอางี้ผมให้เกียรติแล้วกัน ไปเล่นกับ ยู เอฟ ก่อนก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวจบจาก ยู เอฟ เดี๋ยวเราว่ากัน
ได้ได้ได้ครับได้
อันนี้คือเรื่องสีสูตร
ได้ เรื่องสีเหรอ
ใช่ครับ
ได้ครับได้ได้ ผมขอเวลาสามวันแล้วกันก็จะได้เล่นกับ ยู เอฟ ก่อนใช่ไหม
เพราะว่าเห็นเห็น ยู เอฟ เล็งไว้เนาะทีนี้
โอเคครับ
ถ้าสมมติว่าผมไปใส่ก่อนอย่างเงี้ยเดี๋ยวคิงไซจะที่อาจจะทำอะไรกันมาอาจจะไม่นี่ด้วย
ได้ครับได้
ถือว่าเราเคย
ให้ผมจบกับ ยู เอฟ ก่อนแล้วกัน
เราเคยอยู่ด้วยกันแล้วกัน ประมาณนั้น
ครับ
โอเคครับ ไม่มีอะไรแล้ว
โอเคครับครับผมครับผม
ครับขอบคุณครับ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เจ๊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 
สติสัมปชัญญะแบบ ดีเลย
โอเคครับไม่มีอะไรแล้วเนาะโอเคครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
พี่
อันนี้คือ
แจ็คพี่
เอาไง
ผมต่อเขาเหลือ สี่สิบห้า เอ็ม
เออ
สวยนะ
แล้ว
อ่ะไปตี
คือกูไม่อยากไอ้นี่เว้ยคือกูไม่อยากแบบ ย้ำใครใช่ปะ ตอนเนี้ยไม่ใช่ว่าแบบสงสารหรือที่อะไรนะ แต่ถ้าสมมติกูย้ำเขาไปแล้วเขาแบบงอมขึ้นมาอันนี้อีก
เข้าใจพี่ เอาตามพี่อะพี่เอาไงก็เอางั้นนะพี่
แต่ จริงๆคือที่กูให้เกียรติเขาว่าเขาเคยเอากูไปอยู่ด้วยไง
อ๋อโอเคพี่
ใช่แค่นั้นเลยเหตุผล
น้องๆมันน่าจะเข้าใจอยู่นะผมว่าไม่น่าจะมีใครไม่เข้าใจ
กูให้ กูให้ กูให้โอกาสแค่ครั้งเดียว
ป้าหาทากาต่อ
ทากาทากามันปิดทำการนี่
เออไปตีชิ้นส่วนปืนก่อนไหม
วันนี้วันนี้ปิดทำการทากาไม่อยู่
พี่พี่มีมีเงินให้ผมยืมก่อนไหมผมขอขอยืม
ได้มียี่สิบอ่ะ
จ่ายเขาก่อน
ได้มียี่สิบได้ได้ได้
เดี๋ยวผมขายของขายอะไรมา
ได้ได้
ผมเอ่อสองสอง
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะสัตว์กูน่าจะให้มึงได้ไม่เต็มนะกูต้องเผื่อตังค์ไว้
พี่พี่ได้เท่าไหร่
ได้ประมาณสิบสำรองไว้สิบเดี๋ยวไอ้โทเงินแก๊งมีเท่าไหร่
ผมจะได้รวบรวม
แปด
เงินแก๊งมีแปดเดี๋ยวเอาเดี๋ยวกูเอาไปทบเป็นสิบสอง เอ็ม ก็คือเดี๋ยวเอาเงินแก๊งออกมาแปดใช่ป่ะแล้วเนี้ยก็เอาเงินแก๊งไปให้ไอ้นี่ก่อนดิดเอ้ยแต่ดิดเอ้ยดิดมีครบแล้วเหรอ
เดี๋ยวช่วยสองแสนเลข
ดิดเหรอ
ก็
มันมันดิดมีสปริงอ่ะตีได้เลยสองชิ้นนั้นอ่ะ
แต่มันจะติดหรือเปล่าดิ
มันใช้อย่างละหนึ่งไงพี่มันก็มีโอกาสนะ
อืมเอางี้
ลองต่อรองเขา
ไม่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 ต้องต่อไอ้ราคาราคาดีแล้วคิดว่าราคาดีแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยคือกำลังชั่งน้ำหนักอยู่ว่าถ้าเราเทไปหมดเลยเนี่ยเอ้ยแล้วคนอื่นเรามีอยู่มีเงินอยู่ใช่ปะไม่ได้เกี่ยวกับดิใช่ไหมคนอื่นอ่ะ
ไม่ไม่พี่เอางี้ดีกว่าคือคือสำรองมีไอ้วันมีสามสิบ
โอเคได้งั้นเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงอ่ะ
สำรอง ที่จะตีมี
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ดิสมาหามามาเจออ้วนตอนบ่ายเดี๋ยวเอาเอาเงินสำรองอ้วนไปก่อน
ได้ครับได้ได้
เดี๋ยว
อ้วนมีสามสิบ
เพราะอ้วนไม่ใช้แล้วเอาเอาของอ้วนไปยี่สิบก็ได้ให้อ้วนเก็บไว้สิบ
ยืมยืมมันก่อนได้มันไม่ได้ใช้แล้วไอ้อ้วน
พี่พี่ดีจะซื้อพรุ่งนี้ใช่ไหมพี่
ไม่เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาเงินไปให้ดิสก่อนวันนี้แล้วดิสก็ไปซื้อมาเดี๋ยวพี่ไปเอาเงินอ้วนในพรุ่งนี้
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ค่อยเอาเดี๋ยวผมเอามาให้พี่พรุ่งนี้
เออเมื่อไอ้โทนี่ไปเอามา
ได้เดี๋ยวผม
ได้แต่กูว่ามึงจะตีติดเหรอวะไปดูวะไปเลยไป
มันเผื่อติดนะพี่ผมตีเองมาน้อง
สองกระบอก
ผมตีเอง
ผมเองผมเองผมเอง
ก็คือถ้าถ้ามึงมีเพิ่มมาอีกหนึ่งก็คือมึงเล่นง่ายขึ้นแบบพันเปอร์เซ็นต์อะ
เออพี่พี่นั้นพี่เอาให้ผมเลยได้ผมได้จ่ายเขา
เรียกอะไร
ใช่
สองสองแปด
สองสองแปดใช่ปะ
สองสองแปด
คือวินร้อยอ่ะ
สองสองแปดสอง
ใช่ครับใช่
สองสองแปดสองชัวร์นะ
ใช่ครับใช่
ไอไอวิลลี่ไออนาคตมันจะไอ้นี่ไงเนี่ยไอ้เนี่ย
ว่าไง
น้องจะบอกว่าถ้าสมมติน้องกลับสีเดิมน้องว่าจะมีจะมีพี่พี่จะ
เนี่ยพี่ไม่มีรถสี่นะพี่
ครับผม
ได้ไหมครับได้ไหม
ไม่ได้ครับเสียไว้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 เสียเสีย
เฮ้ยดิสพี่พี่รู้แล้วสมมติว่านี่ใช่ป่ะเดี๋ยวเราอ่ะจะจำของไอ้โทนี่ได้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันแล้วนะเพราะเราได้เฟรมแล้วเราได้สำคัญมาแล้วดิสดิสอาจจะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องลงขนาดนั้นละ
อ่ะโอเคครับโอเค
เดี๋ยวเราคุยกันเดี๋ยวเราคุยกัน
ก็บอกที่สาม
พี่ดินไปดิ
ไปไหนอะ
ทำไงเนี่ยโอนมาให้กูดิร้อยอะไรอ่ะ
ไงพี่เอ้ยตีชิ้นส่วนไง
เออมึงให้แต่ไข่เพิ่มใช่ไหมไข่เออเอาไปไข่
อะไรกูยังไม่ได้
ใครเขาทักกูมาวะ
ทักว่าไงพี่
คิดถึงสะกดอย่างนี้นะคะ คืออะไรเนี่ย
เบอร์อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
พี่ขับหน่อยได้ปะพี่แหลกอ่ะ
โอ้ยโทรโทรได้
ไปเลยไปว่างไปไปดูไปดูไปดูตีชิ้นส่วนไปเลยไปบนก็ได้หรือว่าหรือว่าล่างล่างใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเออลองเปลี่ยนไปบนปะผมว่าเปลี่ยนไปบนดีกว่า
บนก็ได้
หาน้องมันเอง
บนก็ได้
ไปบนไปบน
บอกในวอลก็ได้บอกบน
เอ้ยเบอร์บนนะในวอล
เอาง่ายคือถ้าเพิ่มมาอย่างเงี้ยคือชิลเลย แต่ดิสมันอยู่บ่อยด้วยใช่ปะไอ้ดิสอะ
ใช่พี่
มันไม่ค่อยลายนะไอ้ดี
แล้วทำไมชื่อใน
คือไอ้ดิสอะถ้าเออพี่น้องมันลาหยุดช่วงเนี้ยเพราะว่าย่าย่าตอนแรกย่าอาการแย่พี่ แต่ถ้าตอนที่ย่ามันอาการไม่แย่มันก็มาตลอดพี่
คือคิงไซกูลืมไปตอนที่กูเรียกเขามากูกูเห็นหน้าตะหม่องกูกูอ้าวไอ้เหี้ยกูลืมไปสัตว์ว่ากูแบบ
เออเบลบนเบลบนน้องเบลบน
นี่หว่า
เออใช่ใช่
เดี๋ยวกูให้เขาไปเต็มที่กับ ยู เอฟ ก่อนก็ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราก็เต็มที่กับพวกเหี้ยเนี่ยยี่หก
ถ้าการไม่อยู่
ไม่ผมผมรู้ผมรู้อยู่ไอ้ปล่อยครับไว้ ยู เอฟ ก่อนละกันพี่เผื่อไอ้พวกหมานั่นมันมา
มันมาอยู่แล้ว
ไอ้พวกหมามันจะมาหาเราเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไง
มันรู้อยู่แล้วมันยิ้มรอเลยมึงรู้ว่ามันยิ้มมันยิ้มลื่นเลยนะมันยิ้มลื่นเลยนะอ่าถ้ามึง
ไม่โทรมึงเคยดูหนังเรื่อง Lion King ป่ะล่ะเห็นฝูงไฮยีน่าแบบนั้นไหมล่ะ
เออกูรู้อยู่แล้ว
เมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่เบิกเกาะเต็มตัวกันหมดแล้วนะจะไปทีซีแล้วเมื่อกี้เออเพราะว่าถ้ากูถ้าเราตีเขาก่อนอ่ะเขาโดนเย็บแล้วเขาหนักแน่กูบอกเลยเพราะมันมันมีมันหมางมันหมางกันจัดเลยใช่ปะใช่ไหม
แล้ว ยู เอฟ มีอะไรเขาน่าจะซุนจัดเลยนะมีทั้งปืนทั้งรถ
เขากับ ยู เอฟ นี่ไม่ถูกกันเลยใช่ปะ
ไม่หรอไม่ถูกกันแม้แต่
ใช่เพราะแบบกูเห็นการคุยจากทีซีนั้นก็ไม่น่าถูกกันนะคือการล้อหลอกกันที่อะไรแบบดูจริงจังอยู่นะ
ใหญ่ชนใหญ่อะเบิ้มชนเบิ้ม
ฮะอะไรเนี่ย
อะอะไรนะไม่ใช่หมายถึงว่าใหญ่แก๊งใหญ่ๆชนกันเนี่ย
เนี่ย king size เนี่ยขนาดหัวลิงหัวใหญ่เห็นปะไม่ king size
king size